โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะวันนี้ทุกคนกลับมาอยู่ในรายการของ Knight of Star และวันนี้ทุกคนกลับมาอยู่ในเกมของ Steel and Flesh กับการสอนเล่นนะครับผมนะ ก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับกับอาชีพช่างตีเหล็กนั่นเองนะครับว่ามีข้อดีที่ดีมากๆนะครับ กับข้อเสียที่ใหญ่หลวงจริงๆนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนนะครับว่าการเป็นช่างตีเหล็กเนี่ยมันทำเงินได้ดีหรือเปล่านั่นเองนะจ๊ะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูกันเลยดีกว่าว่าต้องทำอะไรบ้าง โอเค Here we go โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าเมนูกันแล้วนะครับผมนะ ก็ตอนนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับในการช่างตีเหล็กเนี่ยเราต้องมีอะไรบ้างเป็นอย่างแรกเลยนะครับหนึ่งนะครับเราต้องมี perk skill หรือว่า skill level เนี่ยในช่างตีเหล็กเนี่ยต้องมี สิบถึงยี่สิบ ขึ้นไปนั่นเองนะครับผมนะเพื่อที่เราจะปลดล็อกของใหม่ๆนั่นเองนะครับผมนะและอย่างที่สองนั่นเองนะครับไปที่เมืองนะครับเมืองใดก็ได้นะครับและไปที่ช่องของไปที่ช่องสองนั่นเองนะครับแล้วก็มาที่หน้าสุดท้ายกันเลยนะครับผมนะให้เราซื้อของอย่างแรกนะครับหนึ่งเลยครับที่เราต้องมีคือเหล็กราคาห้าร้อยบาทจะจำนวนกี่อันก็ได้นะครับตามที่ของมันกำหนดไว้ที่เราอยากจะมีสองนะครับไปที่อันที่สามนั่นเองนะครับหนึ่งเลยนะครับน้องต้องมีค้อนนะครับอย่างเช่นอันนี้ครับราคา สองพันห้าร้อย นะครับหนึ่งอันนะครับผมนะซื้อมาเลยนะครับแต่มันก็ยังไม่หมดนะครับมันต้องมีของอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่เราควรจะมีนั่นก็คือช่างตีเหล็กราคา สี่พันห้าร้อย บาทนั่นเองนะครับส่วนเทคนิคต่อไปนะครับเราควรจะกดส่วนไหนนะครับไปที่กองทัพนะครับแล้วก็ไปที่แคมป์นะครับผมนะให้กดคำว่า Blacksmith นะครับ choice ที่สี่นั่นเองนะครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในการทำอาวุธนั่นเองนะจ๊ะอันนี้ช้าจังเลยอ่ะอือหือโอเคนะครับเทคนิคการตีเหล็กนะครับเราต้องตีที่ไหนบ้างนะครับให้เร็วที่สุดนะครับผมนะหนึ่งเลยนะครับมาที่เมืองนะครับแล้วก็ไปคำว่านี่แล้วก็ choice เหมือนเดิมนั่นเองนะครับให้ทำที่เมืองเนี่ยครับมันจะดูเร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับยิ่งยิ่งไวเนี่ยแล้วบอกเลยนะครับถ้าคุณมี skill blacksmith เนี่ยที่สูงหรือเยอะมากๆนะครับมันจะปลดล็อก item เนี่ยที่เยอะและราคาที่แพงมากๆนะครับขายได้ราคาเนี่ยโคตรจะดีนะครับมันเป็นอาชีพหนึ่งที่ตอนต้นเกมเนี่ยผมเลยเล่นบ่อยๆนะครับดีกว่าการที่เราไปลง arena หรือตีเมืองประมาณนั้นเองนะครับผมนะมันซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีและสุดจริงๆนะครับผมเลยชอบเล่นอาชีพนี้มากเลยนะโอเคนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมขออนุญาตข้ามเวลาไปอย่างรวดเร็วกันเลยนะครับและกันนะครับผมนะโอเครอสักครู่นะจ๊ะ โอเคนะครับ ถึงมันจะทำเงินได้ดีนะครับ แต่ข้อเสียมหาศาลเลยคือ มันใช้เวลาทำนาน นานมากนะครับ มันนานแบบนานจริงๆอ่ะ เฮ้ย นานเลย เออ จะเสร็จแล้ว โอ้โห นี่แบบ ไปเยี่ยวมาเนี่ย
Boom.
อุ้ย เสร็จแล้วนี่ไง โห ห่างจริง ใช้เวลาเกือบเกือบ เอ่อ สิบกว่านาทีได้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็สร้างช้าเหมือนกัน ผมก็ไม่สร้างต่อแล้วนะครับผมนะ ก็ได้อาวุธมาแล้วนะครับ ก็ถามว่ามันแรงไหม บอกได้เลยนะครับว่ามันแรงจริงๆนะครับ เพราะว่า เออ เดี๋ยววะ โอเค นี่ครับผมนะ ก็มันมาเต็มหลอดเลยนะครับ damage หนึ่งร้อย แล้วก็ความเร็วในการโจมตีเนี่ยก็คือ หนึ่งจุดสอง นะครับ ก็เป็นอาวุธที่ดีนะครับ แล้วก็ราคาแพงมากนะครับ ตอนสร้างมาส่วนใหญ่เนี่ยหลักๆเลยผมน่าจะเอาไปขายซะมากกว่านะครับผมนะ แล้วก็การขายนะครับ ให้สังเกตนะครับว่าเมืองไหนเนี่ยที่คิดภาษีไม่เยอะนั่นเองนะจ๊ะว่าเมืองนั้นเนี่ยขายได้ราคากี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ โอเค let's go เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะจ๊ะ โอ้เดินทับช้ามาก เนื่องจากเราไม่มีคู่หูนั่นเอง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเมืองนี้ โอ้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคก็ขายไปเลยแล้วกันนะครับผมนะก็ไม่แย่นะครับ โอเคนะครับ เรามาพูดถึงข้อเสียหลักๆเลยนะครับ ก็คือการสร้างอาวุธเนี่ยมันสร้างแล้วมันช้าแบบช้ามากๆนะครับ บางอาวุธเนี่ยสร้างเกือบเกือบสิบนาทีเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยมันได้เงินแล้วก็ราคาที่ดีมากๆนะครับ สำหรับแนะนำนะครับ สำหรับน้องๆคนไหนเนี่ยที่สู้โจรหรือสู้ใครไม่ได้นะครับ ให้ลองแนะนำมาเล่นอาวุธประเภทนี้ เอ้ย มาเล่นอาชีพนี้ดูแล้วกันนะจ๊ะ ส่วนข้อเสียหลักๆอีกหนึ่งข้อนะครับ อีกหนึ่งข้อนะครับ ฟังให้ดีนะครับ การ blacksmith เนี่ย มันเป็นอาชีพหนึ่งที่อันตรายถึงชีวิตของ player นั่นเองนะครับ หนึ่งเลยคือ ทำไมผมถึงพูดแบบนี้ แหละครับ ทำไม <laughs> ทำไมผมถึงพูดแบบนี้นะครับ มีเหตุการณ์ในครั้งหนึ่งครับเมื่อผมกำลังฟาร์มอยู่เนี่ย ผมกำลังตีอาวุธอย่างเมามันนะครับ ในจังหวะที่ผมกำลังตีเนี่ย อยู่ๆอาวุธที่ผมกำลังสร้างเนี่ย ช้าลงมาอย่างมากจนน่าใจหายนะครับ จึงทำให้ผมเนี่ย งงไปสักพักหรือสักระยะหนึ่งนะครับ จนออกมานะครับ สังเกตได้ว่า ตัวละครของผมเนี่ยอยู่ๆนะครับ บาดเจ็บขึ้นมา โดยไม่รู้สาเหตุนะครับ ก็เลยคาดการณ์ได้ว่าน่าจะเป็นการบาดเจ็บจากการตีเหล็กนั่นเองนะครับ ผมจึงได้ตั้งฉายาว่าเป็นอาชีพหนึ่งที่ต้องแลกมาด้วยเลือดและชีวิตของ player นั่นเองนะครับผมนะ ใครที่จะเล่นสายนี้นะครับก็ต้องคำนึงให้ แน่นอนนะครับหรือว่าต้องให้ชัวร์ก่อนที่จะเล่นอาชีพนี้นั่นเองนะจ๊ะ โอเคครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับการสอนเล่นอาชีพ Blacksmith นะครับทั้งข้อดีและก็ข้อเสียของมันนั่นเองนะจ๊ะข้อดีเนี่ยก็มีเยอะนะครับ ส่วนข้อเสียเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่หลวงเลยทีเดียวนะครับ ก็สนุกกันไหมครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าถ้าน้องๆทุกคนเนี่ยสนุกก็อย่าลืมนะครับ กด subscribe แล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะจ๊ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมอานนท์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า ยูฮู ยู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